จับอีกขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะคนบ้านใดเนาะนี่เนาะพี่น้องคนอีสานหลายบ่ค่ะอยู่น้ำมันนี่ขอเสียงคนอีสานแน่ โอ้ยก็คือสิมีแตะบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปใส่มาใส่กับพ่อตะพี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะมีคนชานุมานพร้อมเขาเจ้าว่ามือนี้อยู่ทางใดเนาะโอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ว่าจังใดเนาะค่ะ พอว่าจังใดเนาะนี่เนาะคือ โอ้อันเว้าซวยจังสันอีหลังว่าบ่เป็นค่ะเว้าซวยก็คือเว้าซวยเป็นสำเนียงซื่อๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายค่ะค่ะก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะคะวัดกลางคลองที่เพิ่นเอ็นดูน้องแอมที่เพิ่นให้น้องแอม มาเล่นคอนเสิร์ตเล่นพี่น้องฟังนะคะเนาะมื้อนี้ก็เป็นคืนวันศุกร์พี่น้องค่ะคือสิมาให้กำลังใจหลายค่ะกราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อวันที่16นี้ขอให้เป็นเศรษฐีสุขโขสุขคนนะคะ ก่อนสิไปม่วนกันขออนุญาตฝากผลงานเพลงสาๆกับช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะแก้บนค่ะ คิดว่าเจอไปแล้วบ่อยากหาใคร คิดเวลาไปแล้วกับความช้ำใจ โดนเขาตัวจนใจสลายบ่มีชิ้น ดี แม้สิแพ้สิเทปานใด ย้อนหัวใจบ่เคยหา ดี อยู่คนเดียวข้างนานก็มีกลัวมันสิเช่า เสียงลำโพงดังและเสียงลำพังยังเหงาเปิดเพลงไหนก็เศร้าเพลงไหนก็เศร้าคือหยดน้ำตาขอแค่เพียงสิ่งเดียวถ้าแม้มีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะแม่ตาหนูสิได้บอก ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ คนที่เพิ่นบ่มีพันธะใดๆคนที่พร้อมเสมอแค่หนูคนเดียวอยากได้ ท่านเจ้าข้าเปิดดวงชะตาได้เจอคนรักหนูจริงสักทีถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บน เอาไว้ อยู่คนเดียวทั้งนานจนเลย บ้างก็มีเราก็มาอยากมีใครไว้ให้คนแทนแล้วเรียกว่าแฟนโลกอิจฉาคอย take care แต่หนูในทุกเวลาบ่แม่นเจ้าชู้หลายใจ ขอหน้าตาแบบพระเอกหนัง ถ้าเรื่องตังก็พร้อมโอนไว โทรศัพท์ไอจีเฟซไลน์บ่ต้องขอดี ขอบคุณค่ะ เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันเหงาเปิดเพลงไหนก็เศร้าที่ไหลบ่เศร้าที่หยดน้ำตา ขอแค่เพียงสิ่งเดียวถ้าแม้นมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะเมตตาหนูสิได้บ่ ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ เงินมีคนบ่มีพันค่าใดๆคนที่พร้อมทำดีแค่หนูคนเดียวอยากได้อีหลี ท่านเจ้าข้าฝากดวงชะตาให้เจอคนหาหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บน ให้เจอคนหักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บน ถวาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยรับมาไล่ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ พี่ร้องไม่ได้เลยอ่ะ อันเส้นไหวสักวันเด้อหล่ะเด้อกราบขอบพระคุณค่ะ หนูกับขอเพลงเลยลองก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณมาลัยจากคุณพ่อสงบด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมาลัยจากคุณพ่อคุณแม่สุขุสุขคนเลย Happy Valentine's Day ล่วงหน้ากันละกันนะคะ